สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ คลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนนะคะ มาดูลูกปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนผสมใช้ฮอร์โมนนะคะ ฉีดเนาะ เป็นฮอร์โมน ที่เขาใช้ฉีดผสมพันธุ์ปลานะคะทุกคน เนี่ยค่ะ คือตอนนี้หัดให้กินอาหารเม็ดแล้วนะคะ นี่ ลูกปลาของฟาร์มเราก็กินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน คือแค่เราเคาะเนี่ย เราเคาะอ่างแบบเนี้ย เขาก็มาแล้วนะคะทุกคน อืม ป๊อปจะให้อาหารให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ๆเกษตรที่น่ารักทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครที่กำลังอยากจะเลี้ยงปลานะคะ ป๊อปแนะนำเลี้ยงปลาช่อนได้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครมีบ่อดินนะคะ สระน้ำเนาะ ถ้าใครสนใจลูกปลาช่อนนะคะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าต้องถ้าต่างจังหวัดเนี่ย ก็ต้องสั่ง สั่งหลายตัวหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครถ้าเป็นทางผ่านเนี่ยก็จะฝากฝากได้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจเดี๋ยวป๊อปจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ กินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลูกปลาของฟาร์มเราคือลูกค้าซื้อไปเลี้ยงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าปลาช่อนจะไม่กินอาหารนะคะ ก็คือเราหัดให้เขากินอาหารจนเราแน่ใจแล้วว่าเขาเนี่ย ก็คือแบบกินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราถึงจะจำหน่ายนะคะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะทุกคน ส่งทุกเดือนนะคะ มี มีออกทุกเดือนเลย ถ้าใครสนใจก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าใครอยากเลี้ยงเนาะ คลิปนี้มา คลิปนี้มาขาย <laughs> ขายธุรกิจของตัวเองนะคะทุกคน ถ้าใคร ใครไม่ ใครไม่ซื้อแต่มาแสดงความคิดเห็นแนะนำอะไรก็ได้นะคะ มาทักทายกันได้ค่ะ เยอะไหมคะทุกคน นี่นะ พอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ